สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี ยามเช้า <laughs> ชมเรือกันนะคะ ทาวัดวาลีรุ่งเรือง โหเรือลากมาลำเดียวนะคะท่านผู้ชมดึงเรือโป๊ะบรรทุกหนักมา นี่ก็ลมแรงนิดนึง เช้าตู่ยังไม่เจ็ดนาฬิกาเลยนะคะท่านผู้ชม เสียงนกเสียงกระเหว่า เสียงระฆังวัดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งชมบรรยากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อ่า ด้านนี้ด้านทิศตะวันออกทิศตะวันขึ้นนั่นเองนะคะ ยังไม่เจ็ดนาฬิกาอย่างที่ตุ้มบอกลมแรงมาก เดี๋ยวมาดูพี่เข้าโค้งนะคะ มาลำเดียว กี่เรือโป๊ะนะ เห็นแล้วลำที่สองเป็นถ่านหิน ผันผสมนะคะท่านผู้ชมพันผสม ลำแรกนี่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันทุกอะไรมา ตีสลักอย่างแน่นหนานะคะ อืมโอ้ย ลมตึงเลย ลมแรงจริงๆ ที่ไหนหนาวที่ไหนลมแรงส่งข่าวหน่อยนะคะ ที่นี่อยุธยา กี่องศาเนาะ ลำที่สองถ่านหินลำที่สามถ่านหินลำที่สี่ถ่านหินนะคะท่านผู้ชมลำแรกนี้ อย่างตุ้มบอกไปเมื่อสักครู่นะคะเมื่อมันไม่ทราบว่ามันทุกอะไรมาตีสลักปิดอย่างดี ถ้าถ่านหินจะคุมแบบนั้นท่านผู้ชมระบายความร้อนได้เนาะ ดูหน่อยนะคะว่ากี่องศา หนาวเย็นหนาวเย็น ยี่สิบองศาท่านผู้ชมยี่สิบองศา โอ้ย เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่ทำงานจะต้องตากกระแสลม มันหนาวจริงๆนะ <laughs> ยี่สิบองศานะคะ เรือแล้วก็มาจากทะเลก็จะมัด มัดเชือกผูกเชือกแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วว่ารู้สึกว่าจะต้องไปโดนคลื่นลมทะเลมาแน่เขากันเรือโยกอะ เรือโยก เรือเดิ่ง <laughs> การคลื่นมันโยกไปโยกมาเขาก็ต้องดึงเชือกให้มันระยะห่างกัน แบบนี้นะคะ เทคนิคในการทำงานของพี่ๆชาวเรือ ว้าว เรือตรงท้าย สีสวยมากสีม่วง ม่วงเหลือง เดินทางกันสองวันกว่าๆนะคะ ตุ้มเคยถามพี่ๆชาวเรือ สองวันกว่าๆระดับน้ำประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม โอ้ยอยากเข้าไปใกล้ฝั่งนู้นมาก <laughs> ตุ้มบอกว่าอย่าไปเข้าใกล้ฝั่งนู้นมาก เดี๋ยวเรือมันติดลม ตรงนั้นมันเป็นเนินอ่ะ วันนั้นตุ้มมาถ่ายเรือติดลม เขาเย่อกันตั้งนานกว่าจะออก เป็นเนินดินท่านผู้ชม แต่ว่าทางเรือเขามีเรดาร์นะวัดระดับน้ำนะคะ นอนแอร์ซะด้วย ตอนนี้คงไม่ต้องเปิดแอร์เลย เครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมนะคะ พี่ๆชาวเรือเรือโป๊ะนะคะ มีแอร์ มีตู้เย็น มีห้องน้ำในตัวนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนนี่ไม่มีห้องน้ำในตัว ไปอีกหลายโค้งนะคุณผู้ชมก็จะถึง กว่าจะถึงตำบลบ่อพงอำเภอนครหลวงนะคะ แหล่งการทำงานของพี่ๆชาวเรือก็คือว่าตรงนั้นจะมีทั้งโรงงานทั้งโกดัง เยอะมากมายเลยนะคะ เป็นแหล่งจะต้องเอาสินค้าขึ้น เอาสินค้าลงเรือนะคะ ว้าว ตุ้มชอบจังเลยเรือลำนี้ เอาเรือเล็กห้อยไว้เอ้ยหนาว เรือตรงท้ายนะเห็นไหม ตุ้มบอกแล้วว่าสีสวยมาก ม่วงเหลือง ตัดกันดีจัง เดี๋ยวเรามาดูชื่อเรือนะ ตุ้มยังอ่านไม่เห็นนะคะตอนนี้ อืม ให้ชมวิวก่อน อู้ ค่อยๆล่องไป ไหลไป ไหลไป ทวนกระแสน้ำเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าทวนกระแสลมนี่หนักกว่า โอ้ ดูพี่กัปตันนี่ เอาเรือโป๊ะสี่ลำนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เข้าโค้งดูพี่เขาโค้งลักษณะโค้งนะคะ อ่า เชือกลั่น วารินเจริญรักเจริญทรัพย์ท่านผู้ชม เรือตรงท้าย การทำงานของพี่ชาวเรือพี่กัปตัน หรือจะเป็นพี่ฝรั่งที่อยู่เรือโป๊นี่ ความรับผิดชอบสูงนะคะท่านผู้ชม ดูแลทั้งเรือ ดูแลทั้งสินค้าเดินทางสองวันสองคืนมาสว่างที่อยุธยา หน้าน้ำหลากก็สามวัน ระดับน้ำแบบนี้ก็สองวันกว่าๆพี่ชาวเรือเขาบอก อืม เสียงนกเสียงกระว่าวนะคะท่านผู้ชมเสียงกระดิ่งกระดิ่งของทางวัด ตุ้มไม่ได้แต่งเติม เสียงเข้าไปนะคะท่านผู้ชมเสียงธรรมชาติที่นี่เลย โดยเฉพาะเสียงลม <laughs> โอ้ยหนาว <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเรือก็ไปไกลแล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะกับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปแล้วนะคะ